มาจากไหน เหมียวมาจากไหนลูก ตัวนี้ตัวใหม่ไม่เคยเห็น ปกติจะเป็นขาวดำลายสลิดแล้วก็สามสี ถ้าตัวนี้มาจากไสวะ มาจากไหน มาอยู่ในครัวหลังบ้านแม่ทำไมเนี่ย อะไรล่ะลูก เออ ตัวนี้สวยอยู่ มาอยู่นี่ไหม อยู่นี่ไหมล่ะ เออ อยู่ไหม เออ หลงมาเหรอ หลงมาเหรอ อย่าไปขี้หมกขี้เถ้าแม่เด้อล่ะนั่น ครัวไฟแม่แฮงหกอยู่ เออ ฮู้เรื่อง เออ จะเล่าอะไรให้ฟังเหรอ แมว อ่ะ แมวมา มา เอ้า ทำไมมันเหมือนเสือจังเลย <laughs> ทำไมล่ะ มาจากไหน เออ หลงมาบ่ ได้ตั้งใจมา หิวข้าวบ่ หิวหรือเปล่า หิว ตัวผู้เด้นี่ ถ้ามันฮ้องแมวแมวนี่ ฮ้องว่าซั่น <laughs> ข้อยก็หลงไทยหลงลาวแล้ว แม่นบ่ลูก ฮะ เออ สวยดี แต่ว่าผอมนะนี่ ตัวเต็มไปด้วยร่องรอย ขนทุหลุดนั่นล่ะลูก ขนหลุดได้นั่นน่ะ เออ ขนหลุดบ่ เออ ไปกัดกันมาบ่ โอ้ย อายุหลายปีแล้วเด้ เบิ่งทรงว่ามันโตใหญ่แล้วนี่ โตเต็มที่แล้ว เป็นแมวหรือเป็นเสือ เป็นแมวแล้วลูก ตอบได้ด้วย เป็นแมวหรือเป็นเสือ แมวว่าซั่น โอ้ เป็นแมว <laughs> เอาตัวนี้เท่าน่าฮักแท้ เออ ไปไสล่ะ สามสีมันแล่นหนีไปไสล่ะบางยานี่ เออ เห็นมันบ่ สามสีก็บ่แม่นแมวแม่เด้ เอา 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 มาเฟือข่อยเฉย เออ มันหยังล่ะลูก เออ โอ้ย ขี้กากแล้วนั่น ขี้เหื่อน <laughs> เออ เป็นหยังล่ะ หิวข้าว หิวข้าว โอ้ย ตายสู บัดทีนี้ สิบ่ได้เลี้ยงเอาแมวไว้ซะบ่บัดทีนี้ จักโตแล้วมาอยู่นี่ สามสี่โตแล้ว สิอยู่บ่ สิอยู่กับแม่บ่ บ่ตอบ บ่ให้อยู่เด้อ แล้วแต่สิไป เอ้า มันนอนเฟือข่อยเฉยพี่น้องเอ้ย <laughs> มันนอน ไปๆ เดี๋ยวสิหาข้าวให้กินดอก ปลาทูเหลืออยู่โตหนึ่งนะ ว่าสิแบ่งให้อั่นบักสามสีเคิ่งโต ก็เลยสิได้แบ่งให้โตนี้เคิ่งโตนำ โตนี้สงสัยแมวมีเจ้าของอยู่ดอกนี่ เพราะมันคุ้นคนแหม มันเห็นเฮามันก็เข้ามาเฟือเนาะ ในขณะที่แมวตัวอื่นมันแล่นหนีเนาะ แม่นบ่ แมวไผนี่ แมวผู้ใดนี่ กลับบ้านเด้อ กินข้าวแล้วกลับบ้านเด้อ เจ้าของเขาสิหา